Maplelove สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Maplelove Bridal Couture ร้านเรามีชุดให้เลือกมากมาย และนี่เป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้น การเลือกชุดวันจริง เจ้าหน้าที่ เอ อี จะนัดเข้ามาเลือกชุดวันจริง หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนงานสำหรับลูกค้าที่ถามว่าทำไมต้อง หนึ่งถึงสอง เดือน เพราะบ่าวสาวที่เลือกไปก่อน หนึ่งถึงสอง เดือนแล้ว อาจจะอยากเปลี่ยนใจเพราะทางร้านเรามีชุดคอลเลกชันใหม่เข้ามาตลอด หลังจากเลือกชุดวันจริงเสร็จจะเป็นการ confirm ชุดที่ต้องการ ลูกค้าจะต้องเซ็นล็อกชุดเพื่อยืนยันและลดการผิดพลาดในการล็อกชุด สำหรับลูกค้าที่ถามว่าทำไมต้องเข้ามาเซ็นล็อกชุด ถ้าไม่ล็อกจะเป็นอย่างไร การเซ็นเป็นการ confirm ชุดที่ต้องการ เป็นการเก็บชุดให้พร้อมใช้งาน และไม่ให้ชนคิวกับลูกค้าท่านอื่น หลังจากล็อกชุดวันจริง เจ้าหน้าที่ เอ อี จะนัดเข้ามาวัดตัว และชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูง ก่อนวันงาน สิบถึงสิบห้า วัน ในวันที่วัดตัวจะใช้เวลา สิบ นาที ไม่มีการลองชุด หลังจากวัดตัว เจ้าหน้าที่ เอ อี จะนำใบวัดตัวไปส่งแก้ สำหรับลูกค้าที่ถามว่าทำไมถึงไม่มีการลองชุด เพราะเป็นการวัดตัวจากไซส์จริงของบ่าวสาว ถ้ามีการลองอาจจะทำให้ไซส์คลาดเคลื่อน เพราะชุดเจ้าสาวมีความหนาและพองกว่าชุดไปเวท แล้วทำไมถึง สิบถึงสิบห้า วัน เพราะหุ่นของบ่าวสาวจะใกล้เคียงวันงานมากที่สุด หลังจากวัดตัวจะมีการนัดเข้ามา fitting ครั้งที่หนึ่ง เพื่อลองชุดหลังแก้ไซส์ให้พอดีก่อนวันงาน ห้าถึงเจ็ด วัน สำหรับลูกค้าที่ถามว่านัดเข้ามาก่อน ห้าถึงเจ็ด วันได้ไหม ได้เลยค่ะ แต่จะอยู่ในระยะเวลา เจ็ดถึงสิบ วัน กรณีชุดไม่พอดีจะต้องมีการแก้ไซส์เพิ่มเติม จะมีการนัด fitting ครั้งที่สองก่อนวันงาน สามถึงห้า วัน เป็นครั้งสุดท้าย ว่าจะต้องมีการแก้อะไรเพิ่มเติมหรือไม่ แล้วถ้าต้องมีการแก้ไซส์เพิ่มเติม กรณี fitting ครั้งที่สองแล้วยังไม่พอดี ทางร้านจะนัดเข้ามา fitting ครั้งสุดท้าย ภายในวันรับชุด ถ้าชุดยังไม่พอดี ทางร้านจะแก้ไขภายในวันรับชุดให้ได้ทันที หลังจากนั้นจะเป็นการนัดรับชุดวันจริง พร้อม fitting อีกครั้งก่อนออกจากร้าน เพื่อเช็คความเรียบร้อยและรับชุดก่อนวันงาน สองถึงสาม วัน ระยะเวลาการเช่าชุดอยู่ ห้า วัน นับตั้งแต่วันรับชุดจนถึงวันคืนชุด หลังจากรับชุดจะมีการจ่ายค่าประกันชุด ค่าประกันชุดจะแบ่งตามเกรด เริ่มต้นที่ ห้าพัน บาทต่อสี่ชุด ทำไมถึงต้องจ่ายค่าประกัน การจ่ายค่าประกันเป็นการประกันว่าชุดที่บ่าวสาวเอาไปใช้ จะนำกลับมาคืนในระยะเวลาที่กำหนด และประกันว่าชุดที่นำไปใช้จะนำมาคืนภายในสภาพเดิม สำหรับลูกค้าที่จะเข้ามาใช้บริการของทางร้าน ลูกค้าจะต้องนัดผ่าน ไลน์ Official ล่วงหน้า ก่อนที่จะเข้ามาใช้บริการโดยประมาณ เจ็ด วัน อย่าลืมนะคะ ร้านเราหยุดทุกวันจันทร์ ขอบคุณที่ใช้บริการ Maplelove ค่ะ